งามแท้แลตะลึงแอฟทักษอรถ่ายภาพคู่นางเอกรุ่นน้อง สวยฉ่ำที่สำคัญยังโสด ขึ้นแทนเป็นสองสาวโสดที่ความสวยนั้นไม่เป็นสองรองใครเลยค่ะสำหรับแอฟทักษอรและใบเฟิร์นพิมชนก แม้ว่าทั้งคู่นั้นจะโสดแพ็คคู่ แต่บอกเลยว่าชีวิตตอนนี้แฮปปี้มาก เพราะแค่เรื่องงานก็รุมรับทรัพย์แบบรัวๆแล้วค่ะ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็มีแต่แฟนคลับให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยล่าสุดใน อินสตาแกรม แอท โพลิพัท underscore จัด underscore ให้ได้โพสต์ภาพคู่ระหว่างใบเฟิร์นและแอฟ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า แล้วดูความสวยของคนโสดที่ยังเหลืออยู่บนโลกใบนี้ พระเจ้าคิวฉันถึงไหนแล้วคะ โดยภาพนี้ถูกถ่ายขึ้นหลังจากที่ใบเฟิร์นได้ไปเยือนช่องสาม เพื่ออัดรายการสามแซบนั่นเองค่ะ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นใดๆคือพี่แอฟเป็นนางเอกรุ่นเดียวกับใบเฟิร์นได้ไปอีก ชอบชอบชอบแคปชั่น และคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยของทั้งสองสาวมากมายค่ะ